สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะแต่ก็เป็นขาลงที่ไม่แข็งแรงเพราะว่าอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะสิบแท่งก็อยู่ที่สักประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ เพราะว่าเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่า over อยู่ผลปรากฏว่านะครับ ปิดแท่ง doji ไปไม่สามารถทะลุลงแนวเส้นจิตวิทยาที่เป็น support เดิมได้นะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะยังบอกว่าอยากจะขึ้นอีกนะครับ แต่การขึ้นเนี้ยรอให้เขาหลุดโซนออกมานิดนึงนะเขาถึงจะ confirm การขึ้นแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับ จากราคาปัจจุบันนะฮะหากจะขยับขึ้นมาสักประมาณ สามพัน กว่าจุดนั้นนะครับ ก็ สามพัน กว่าจุดนั้นนะก็เป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงเท่านั้นนะครับ อย่างน้อยนะครับ หากเขาจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนนะฮะเขาจะต้องอยู่ยืนอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาขึ้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ก็คือเป็นแค่หลุมๆอยู่นะครับ ส่วนตลาดนะครับ เช้านี้นะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นแหละนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับ มีโอกาสจะขยับขึ้นได้เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นแล้วนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาในระยะหนึ่งแล้วเมื่อเราวิเคราะห์ไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอย่างนี้อยู่ปลายเทรนขาลงแล้วนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นก็ยังจะคงไปไหนได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับนะส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่านะฮะอยากจะนะอยากจะนะครับอยากจะไปต่อนะก็คือออกข้างก่อนเพราะว่ายังไม่ confirm เพราะว่าเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้ นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นหลุมอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของโมเมนตัมนั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway down เล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางได้ทำไมกราฟยังไม่เดินทางก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ week นี้นะฮะอ่อนแรงอยู่เลยนะครับแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นก็ยังทรงๆอยู่ในแนวที่เรียกว่าก่อตัวอยู่นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณเบรกปลายเทรนนะครับรอให้เขา confirm อีกสักนิดหนึ่งก่อนกราฟมีโอกาสที่จะเดินทางอย่างน้อยเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นที่ไม่แข็งแรงนะครับที่อยู่ในอยู่ใต้เส้นแนวจิตวิทยาเส้นหลักของเรานะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้บทที่สองนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับหากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้นะฮะก็ กำลังรอให้จบแท่งนะฮะอีกสักครึ่งแท่งนะฮะอีกสักครึ่งชั่วโมงนะฮะปิดแท่งเขียวก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นของเราเลยทีเดียวนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกแต่การขึ้นนี้นะครับมันจะเป็นการจบรอบสัญญาณขาลงที่เป็น action market แล้วก็อยู่ปลายเทรนนะดังนั้นก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เกาะกับศูนย์อันนี้ดูง่ายนะครับก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยทีเดียวนะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับเช้านี้แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอยู่เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นกำลังจะเกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมเขาจะต้องนะครับขึ้นไปทดสอบก่อนนะครับขึ้นไปทดสอบอย่างน้อยจากราคาปัจจุบันนะฮะขึ้นไปอีก หนึ่งพัน จุดนะครับไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองก่อนแล้วสร้าง pattern นะครับแล้วถึงจะเกิด demand zone นะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสรุปแล้วก็รายงานนั้นนะครับ week นี้นะครับในต้นสัปดาห์นะครับก็ยังคงเป็นข่าวธรรมดาเนาะข่าวธรรมดาก็ไม่ค่อยจะแรงมากก็ยังคงส่งเสริมนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งแต่ส่วนปลายสัปดาห์นั้นนะครับเป็น ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานก็ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดที่คาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินในวีคนี้นะครับส่วนปัจจัยทางด้านนโยบายนะครับเราก็รู้กันแล้วนะครับว่าตราสารหนี้นะครับ inflation นะครับการแก้ปัญหานะครับยังคงส่งเสริมนะฮะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคงอ่อนค่าลงเรื่อยๆทำให้ตลาดของนักลงทุนโดยรวมทั้งตลาดอนุพันธ์ตลาดหุ้นตลาดต่างๆนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะหนีเข้าสู่ตลาดที่ปลอดภัยนะครับไม่ใช่ทองคำอย่างเดียวนะครับทองคำเป็นส่วนหนึ่งของตลาดที่ปลอดภัยนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับบทที่หนึ่งเลยน่าจะพอจำกันได้นะครับใจเย็นๆนะครับสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ